มองเทิงบกพี่น้อง สิได้กินอยู่บ่ปลานะ บ่ได้กางในน้ำเด้ กางมองนั่น กางเทิงบกพุ้น สิได้กินบ่ปลา คือว่าใส่น้ำมอง ฮะ กางที่เทิงเดิ่นบ่ เขากางมอง ห่วย
ปลาจะบินถึงว่าถึงมาใส่
มันสิโดดมาใส่บ่
แม่น บินถึงมาใส่ได้
ห่วย แนวไหนเนาะบาดเนาะ สูตรใดนี่
โอ้ย ทำไมใส่นี่ดอก ก็ตั้งหลักอยู่เนี่ย
สิบ่ได้กินฝรั่งบ่วะนี่เฮา
ก้อยปลา ไปแรงก้อยปลา เอาจับไป จับไป เอาถุงยาวมา
เอา ถ้าเบิ่งพี่น้อง สิได้กินบ่ปลา นิ่งไปบ่แล้ว
ตำบักหุ่งรอด ตำบักหุ่งรอด
โอ้ เฮ็ดคือเว้ยบาด กางมองเพิ่นว่า เอา เดี๋ยวมาถ่าเบิ่งพี่น้องว่าสิได้ปลาบ่
โอ้ กำลัง
เดี๋ยวไปยามมองหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวไปยามมองก่อนพี่น้อง ไปเอาปลามา ได้พายเบิ่งพี่น้อง โอ้ย บ่ได้ยามให้พี่น้อง ใส่ละปลา
เออ ใส่ปลา
ปลาเสียแล้วบ่ เอาไว้ใส่ปลา ในตู้เย็น ใส่ตู้เย็นไว้ละ ไปยามแต่เที่ยงพุ้นพี่น้อง นี่ ปลาหยังนี่ นี่ล่ะพี่น้อง อันใดๆ นะ